สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ของคนขี้สงสัย ผมโฮโลครับ สงสัยจังเรื่องที่หลายคนอยากรู้ เราย่อยมาเล่าให้ฟังสำหรับเรื่องที่เราจะมาไขข้อสงสัยกันในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากเลยครับ เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของหนึ่งในศัตรูตัวฉกาจที่สุดของมนุษยชาติ นั่นก็คือไวรัส เอช ไอ วี กับภารกิจตามล่าไวรัสที่ซ่อนตัวอยู่ และความหวังครั้งใหม่ในการรักษาครับ คำถามสำคัญที่ตั้งต้นเรื่องราวทั้งหมดก็คือ เราจะเอาชนะไวรัสที่ได้ชื่อว่าซ่อนตัวเก่งที่สุดในโลกอย่างเจ้า เอช ไอ วี ได้ยังไงกันแน่ เรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันเหมือนกับการสืบสวนคดีทางวิทยาศาสตร์เลยล่ะครับ ที่เราจะได้ตามรอยไปพร้อม ๆ กัน เอาละครับภารกิจแรกสุดเลยคือการทำความเข้าใจศัตรูของเราให้ดีซะก่อน นั่นก็คือไวรัสที่ซ่อนตัวนี่แหละครับ คือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทำให้การรักษา เอช ไอ วี ให้หายขาดมันยากมากๆ ไม่ใช่การสู้กับไวรัสที่เห็นเห็นกันอยู่ แต่เป็นการตามหาไวรัสที่แอบซ่อนอยู่ในเซลล์ของร่างกายเราเองต่างหาก และนี่ก็คือหน้าตาของผู้ร้ายตัวจริงครับ เอช ไอ วี แฝง หรือ latent เอช ไอ วี พูดง่ายๆก็คือมันคืออนุภาคไวรัสที่เข้าไปเนียนซ่อนตัวอยู่ในเซลล์ร่างกายของเรา พอเข้าไปแล้วมันก็จะอยู่นิ่งๆ สงบเสงี่ยมไม่ทำอะไรเลย ซึ่งนั่นทำให้ระบบภูมิคุ้มกันหรือยาต่างๆเนี่ยมองไม่เห็นมันครับ เหมือนมันใส่ชุดล่องหนอยู่ตลอดเวลา เนี่ยแหละครับคือเหตุผลหลักๆ เลยว่าทำไมการรักษาในปัจจุบันถึงทำได้แค่ควบคุม แต่ยังกำจัดเชื้อให้หมดไปจากร่างกายได้ไม่ได้สักที พอเรารู้จักศัตรูแล้ว ทีนี้ลองหันมาดูคลังอาวุธของเรากันบ้างนะครับ ในส่วนที่ สอง นี้ เราจะมาดูกันว่าทำไมการรักษาแบบเดิมๆ ถึงยังไม่พอ แล้วเครื่องมือที่เรามีอยู่เนี่ยมันมีจุดอ่อนตรงไหน ถึงยังเอาชนะเจ้าไวรัสตัวนี้ไม่ได้ ลองมาดูวิธีที่เราใช้ใช้กันอยู่นะครับ อย่างแรกเลยคือ cocktail therapy หรือยาต้านไวรัสหลาย ๆ ตัวรวมกัน อันนี้เก่งมากในการหยุดไม่ให้ไวรัสแบ่งตัวเพิ่ม แต่ก็ทำอะไรเจ้าไวรัสแฝงที่ซ่อนอยู่ได้ไม่อยู่ดี ต่อมาคือการบำบัดด้วยภูมิคุ้มกัน วิธีนี้ก็จะมองเห็นแค่เซลล์ที่กำลังสร้างไวรัสอยู่ แต่เซลล์ที่ซ่อนเชื้อไว้เงียบๆล่ะ ก็รอดไปได้อีก ส่วนการบำบัดด้วยยีนรุ่นก่อนๆ ก็มีปัญหาใหญ่เลย คือมันไม่แม่นยำพอที่จะส่งยาไปให้ถึงเซลล์เป้าหมาย แถมบางทีอาจจะต้องใช้ยาเยอะจนเป็นพิษกับร่างกายได้อีกครับ แต่แล้วครับก็มีจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเกิดขึ้น ในส่วนนี้เราจะมาพบกับทีมนักสืบพันธุกรรมคู่หูคู่ใหม่ ที่ต้องบอกว่าฉลาดและมีประสิทธิภาพสุดๆ เป็นผลงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอู่ฮั่นที่อาจจะเข้ามาเปลี่ยนเกมการรักษาครั้งนี้ไปเลยก็ได้ครับ นักสืบคนแรกในทีมมีชื่อว่า Exosome ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันคือโดรนส่งของระดับเซลล์ที่ถูกดัดแปลงทางวิศวกรรมมาเป็นพิเศษเลย คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขามาควบคุมกลไกการส่งสารตามธรรมชาติของเซลล์ แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นระบบขนส่งที่แม่นยำมากๆ เพื่อเอาไว้ส่งพัสดุชิ้นสำคัญไปยังเซลล์ที่ติดเชื้อโดยเฉพาะเลย และนี่คือพัสดุชิ้นสำคัญที่โดรนบรรทุกมาครับ CRISPR แคส สิบสอง หรือถ้าจะให้เรียกง่ายๆ ก็คือกรรไกรตัดต่อยีนที่คมกริบสุดๆ นั่นเองครับ มันคือเครื่องมือที่ถูกออกแบบมาเพื่อตามหารหัสพันธุกรรมของไวรัสโดยเฉพาะเลย และพอเจอปุ๊บ มันก็จะทำการตัดอย่างแม่นยำเพื่อปิดสวิตช์การทำงานของไวรัสไปเลย เอาละครับมาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดแล้ว ทีมนักสืบคู่หูนี้ทำงานร่วมกันยังไง ในการตามหาและทำลายเชื้อ เอช ไอ วี ที่ซ่อนอยู่ ภารกิจของพวกเขาก็คือ ตัดรหัสไวรัสให้สิ้นซาก แผนปฏิบัติการของพวกเขามี สี่ ขั้นตอนที่ชาญฉลาดมากๆครับ หนึ่ง. บรรจุอาวุธขึ้นโดรน คือเขาจะเอาเจ้ากรรไกร CRISPR แคส สิบสอง เอ เนี่ยใส่เข้าไปใน เอ็กโซโซม สอง. มุ่งหน้าสู่เป้าหมาย โดรน เอ็กโซโซมก็จะออกเดินทางตามหาเซลล์ที่ซ่อนเชื้อ เอช ไอ วี เอาไว้ แล้วก็แทรกซึมเข้าไปข้างใน สาม. ค้นหาและตัด พอเข้าไปข้างในได้แล้วกรรไกร CRISPR แคส สิบสอง เอ ก็จะเริ่มทำงานทันที คือตามหา ดี เอ็น เอ ของไวรัส แล้วก็ตัดมันออกเป็นชิ้น ๆ เลยครับ และสุดท้ายขั้นที่ สี่ หยุดยั้งภัยคุกคาม เมื่อรหัสพันธุกรรมของไวรัสถูกทำลาย มันก็หมดฤทธิ์ไป ซึ่งจะนำไปสู่สภาวะที่เรียกว่าเชื้อสงบ หรือ functional cure นั่นเองครับ เป็นวิธีที่ทั้งแม่นยำและแก้ปัญหาของวิธีเก่าๆ ได้อย่างหมดจดเลย แล้วภารกิจที่ว่ามาเนี่ยมันสำเร็จหรือเปล่า ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะไปดูแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์กันครับ ไปดูหลักฐานที่น่าทึ่งจากห้องแลบที่บอกเราว่า ภารกิจครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างสวยงามเลยทีเดียว ตัวเลขนี้อาจจะดูเรียบง่ายนะครับ แต่ในวงการวิทยาศาสตร์เนี่ย โอ้โห นี่คือเรื่องใหญ่และให้ความหวังมาก ๆ เลย สอง ใน สาม คือจำนวนหนูทดลองที่สามารถกำจัดเชื้อไวรัส เอช ไอ วี ออกจากร่างกายได้จนหมดสิ้น ในการทดลองสำคัญครั้งหนึ่ง นี่เป็นตัวชี้วัดที่ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ ถึงศักยภาพของการรักษาด้วยวิธีนี้ สรุปผลการศึกษาที่สำคัญสำคัญนะครับก็คือเขาพบความสามารถในการกำจัดไวรัสที่สูงมาก ทั้งในหนูทดลองแล้วก็ในตัวอย่างเลือดของมนุษย์ด้วย มีหลักฐานด้วยว่าระบบภูมิคุ้มกันกลับมาฟื้นฟูตัวเองได้ แถมยังมีความปลอดภัยและความแม่นยำในการเล็งเป้าหมายที่สูงมาก และที่สำคัญที่สุดเลย ก็คือ วิธีการรักษานี้ได้ผ่านการพิจารณาด้านจริยธรรมเรียบร้อยแล้ว และกำลังจะก้าวเข้าสู่ขั้นตอนการทดลองในมนุษย์แล้วครับ และนี่ก็คือบทสรุปที่ทำให้เราต้องกลับมาสงสัยกันต่อเลยนะครับว่า เทคโนโลยีนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญไม่ใช่แค่สำหรับการรักษา เอช ไอ วี เท่านั้น แต่อาจจะรวมถึงโรคอื่นๆด้วยหรือเปล่า ลองนึกภาพตามสิครับว่า ระบบการนำส่งยีนที่แม่นยำและปลอดภัยขนาดนี้ มันอาจจะเปิดประตูไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในการต่อสู้กับโรคทางพันธุกรรมอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วนในอนาคต ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าติดตามดูมากๆเลยครับ